มาละการ์ตูนผีก่อนนอนนะครับ อ่า ขอบคุณ thaitoon thaitoon เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมการ์ตูนผีลายเส้นไทยเอาไว้เยอะมากเป็นนับพันเรื่อง เพื่อนๆที่ชอบอ่านการ์ตูนลายเส้นไทยเนี่ย สามารถที่จะเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันนี้แล้วก็เข้าไปอ่านได้มีโฆษณาเด้งมาก็ดูให้เขาหน่อยนะครับอย่าเพิ่งกดข้ามเผื่อจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆหล่อเลี้ยงศิลปิน คนวาดการ์ตูนคนทำแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าใครที่อยากจะสมัครแบบพรีเมียมก็เดือนละยี่สิบเก้าบาทมั้งนะครับ แบบไม่มีโฆษณาก็อ่านได้ยาวๆเผื่อใครเป็นนักเล่าอยากจะไปเล่าที่นั่นที่นี่อ่านแล้วเรื่องนี้เกิดแรงบันดาลใจแต่งเติมเพิ่มอีกหน่อยก็เป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกเอาไปเล่าสู่กันฟังในวงปาร์ตี้ วงอะไรกันก็แล้วแต่ แลกเปลี่ยนกันก็ได้เช่นกัน คืนนี้ อ๋อ คืนนี้คืนนี้คืนนี้ ผลงานของอาจารย์แดนสุดสาคร ศิลปินนักวาดรูปการ์ตูนผีลายเส้นไทยอันดับต้นๆและจบแบบด่วนๆนะครับ อาจารย์แดนชอบจบแบบด่วนๆอาจารย์ ทำไมมันจบด่วนๆอ่ะมันมีสิบหกหน้าวาดเพลินจบไม่ทันก็เลยต้องจบแบบนี้ วันนี้เสนอการ์ตูนเล่มละห้าบาทครับ มีผีมาบีบคอ แล้วข้างหลังก็มีผู้ชายกับผู้หญิง แหม ตากลมขนตางอนเชียว นะฮะคนดี ผีไม่ฆ่า ปะ อ่านพร้อมๆกันครับ เรื่องใหม่ไม่เคยพิมพ์ที่ไหนมาก่อน นะฮะแล้วแน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับ The Shock ไม่เคยอ่านที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน คนดี ผีไม่ฆ่า ตกลงมันหกหรือแปดอ่ะ <laughs> ฮะแปดใช่ไหม <laughs> ย้อนกลับไป เมื่อแปดสิบปีก่อน ไม่ว่าคนจนคนรวยเมื่อตายลง ร่างไร้วิญญาณก็ถูกนำไปฝัง ไว้ในป่าช้า หรือไม่ก็เผาบนแท่งปูนที่ถูกก่อขึ้นเรียกว่าเชิงตะกอน ไอ้ หลุมนี้แน่นะไอ้พอง เอ้ยไม่ผิดหรอก พี่ เว้นวรรคผิดหรือเปล่า ว่าอย่างนั้นเหมือนกันไม่ผิดหรอก ฉันสืบมานานแล้ว งั้น ก็ลงมือขุดกันเถอะเดี๋ยวจะดึกเกิน ชายทั้งสองลงมือขุดอย่างเร่งรีบ แต่ความเงียบยามค่ำคืน ทำให้เสียงจอบเสียมดังไปถึงหูของสัปเหร่อขำ ซึ่งปลูกบ้านอยู่หลังวัดใกล้ป่าช้า เสียงผิดปกติดังมาจากป่าช้าที่ว่า ใครมันมาทำอะไรค่ำๆมืดๆบ้า แกไม่หล่อช้าคว้าไฟฉายเดินดุ่มเข้าไปดูทันที คำว่ากลัวผีไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของสมองแก เพราะถ้ากลัว ก็เป็นสัปเหร่อไม่ได้ เอ้ยโลงเศรษฐีเนี่ย ทำไมมันเปิดยากจังวะ ยากยังไงถ้าทรัพย์สินเยอะก็คุ้มนะพี่เวก ดูสิ แหวนวงโตเหลืองอลามเลยอ่ะ ไอ้รีบรีบรูดออกมาเลย เราต้องทำงานแข่งกับเวลากันหน่อยเว้ย เฮ้ย นั่นพวกแกกำลังทำอะไรวะ เอ้ยแกทำไม่รู้ไม่เห็นจะบ้างก็ได้นะตาขามเดี๋ยวข้าแบ่งให้ ถึงข้าจะเป็นสัปเหร่อหากินกับการทำศพ แต่ข้าก็ไม่เคยขโมยของจากศพ พวกเอ็งนี่เลวชาติชั่วจริงๆ อ๋อไม่รับข้อเสนอแล้วยังมาด่ากูอีกแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้เสียแล้ว ไอ้เวกเงื้อพลั่วขึ้นมาหมายฆ่าสัปเหร่อขำเพื่อปิดปาก ตายจะเถอะ แต่มันก็ต้องสะดุ้งเมื่อพื้นดินบริเวณนั้นเกิดสั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างผิดปกติ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้พอง ไม่รู้สิพี่ ขณะที่ทั้งหมดกำลังงงง ซากศพของเศรษฐีเคล้าก็เคลื่อนไหว เฮ้ย ศพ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 มีชีวิตไปไปได้ไงวะ โอ้ยผีหลอกเท่านั้นเองมันสองคนก็พากันวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต สัปเหร่อขำแม้จะไม่กลัวผีแต่พอเจอเข้าจริงๆก็ถึงกับก้าวขาไม่ออก ไอ้เขา ไม่ต้องกลัวข้า คนซื่อมือสะอาดอย่างเอง ทำให้วิญญาณ โอ้ย ไม่ได้พูดนาน ไอ ทำให้วิญญาณข้า ต้องกลับเข้าร่างช่วยชีวิตเอง และจัดการกับคนชั่ว เออไม่รอข้าแน่นะ ข้าไปแล้ว ไอ้เวกกับไอ้ผ่อง ยังคงวิ่งหนีโดยไม่รู้ว่ากำลังถูกตามล่า เฮ้ยทำไมยังไม่ออกจากป่าช้าตั้งทีวะวิ่งตั้งนานแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเราเราจะวิ่งวนอยู่ในป่าช้าซะแล้วไอ้ผ่อง คลื่นอีกแล้ว เสียงฟ้าร้องสายฝนก็สาดลงมา ราวกับฟ้ารั่ว แวะพักที่เพิงนั้นก่อนเถอะพี่ ในเพิงมีคนอยู่ด้วย เฮ้ยมีคนนั่งหลบฝนอยู่ก่อนแล้ว ยัง ยังพอมีที่ว่างพี่เวก พี่ชายเราขอหลบฝนด้วยคนนะ ตามสบาย ว่าแต่น้องชายวิ่งหนีผีกันมาหรือไง อ้าว รู้ได้ไงวะ เปรี้ยง ผ่าแรงไม่ได้เดี๋ยวไอ สายฟ้าแลบแปรปราบทำให้มีแสงวูบวาบเห็นใบหน้าของผู้ที่อยู่ก่อนอย่างชัดเจน ต้องรู้สิเฮ้อฮ่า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  ผีผีเศรษฐีเขา ไอ้พวกคนชั่วไม่รู้จักทำมาหากิน มาขโมยของผี สมควรตาย ฉันฉันผิดไปแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยต่อไปฉันจะไม่ทำอีกแล้วจ้า ไม่มีสัจจะในหมู่โจร ถ้าแกขโมยของของข้าอย่างเดียว ก็พออภัยได้ แต่นี่แกคิดจะฆ่าคนดีๆอย่างตาขำ ข้าปล่อยให้แก ลอยนวลไม่ได้หรอก เมื่อมั่นใจว่าขอชีวิตไม่ได้ผล หัวขโมยทั้งสองก็ไม่อาจจะอยู่ต่อไปได้ไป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 กันเถอะเฮ้ยไป ชะตาของแกขาดแล้ว อย่าหนีให้เหนื่อยเลยไม่รอดหรอก เออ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  ไอ้เวกผู้เป็นลูกพี่แหกปากร้องลั่นเมื่อถูกฝ่ามือผี ตบหน้าแตก เพ่ง ตบหน้าแตกเลย มันล้มคว่ำจมกองเลือด ขาดใจตายง่ายๆอยู่ตรงนั้นเลย คนเลวอย่างแก ต้องตายโหงแบบนี้แหละ ฮึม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 ไอ้ผ่องหลับหูหลับตาวิ่งแต่ก็หาได้ไปถึงไหนไม่ อ้าวเฮ้ยกูขับมาที่เดิมไหมเนี่ย ใช่ มึงจะไม่มีวันพ้นออกไปจากป่าช้านี้เพราะที่นี่ คือสุสานของมึง โอ้ยไว้ชีวิตข้าน้อยเถอะ และไอ้ผ่อง ก็หมดอิสรภาพตั้งแต่วินาทีนั้นเมื่อมือผีของตาคล้าว รวบคอของมันเอาไว้อย่างแน่นหนามันดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุด หมดเวลาที่จะอยู่บนโลกใบนี้ของแกแล้ว ยิ่งดิ้นรน มือผีก็ยิ่งบีบให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ จนลมหายใจของมันติดขัดและขาดช่วง ตาเหลือกแทบถลนหลุด และขาดใจตาย ในที่สุด หมดเวรหมดกรรมสักที อยู่ไปก็มีแต่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทำชั่วทำดี ถึงคนไม่เห็นแต่ผีเห็น ทำดีผีช่วยทำชั่วผีชัง ถึงตายนะ จะบอกให้ ไปสู่สุคติเถอะตาเขา พรุ่งนี้ข้าคงต้องเหนื่อยอีกแล้ว จบ